เกมลองให้กลับมาอัปเดตของที่เราเคยรีวิวกันไปก่อนหน้านี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่เราทำไปเมื่อล่าสุดเนี่ยก็ตอนช่วงปีใหม่เลยนะครับผมแต่ว่าจริงๆหลังจากช่วงนั้นมาก็จะไม่ได้มีของอะไรเยอะแยะเนาะแต่ว่าก็น่าจะมีของหลายๆอย่างที่มีอัปเดตแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังเล็งๆอยากจะซื้อกันอยู่นะครับผมก็เลยจะขอมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ได้รู้กันในคลิปนี้ครับโดยครั้งนี้เนี่ยก็จะมีของอยู่หลากหลายหมวดหมู่หลากหลายตัวนะครับผมก็สามารถที่จะเลื่อนดูหรือว่าดูในสารบัญเวลาก่อนได้นะครับผมว่ามันมีอะไรที่พูดถึงในคลิปนี้บ้างเนาะ ก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับผมกับเจ้าตัวตู้แช่ Alpicool นะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆเราพูดถึงเจ้าตัวนี้กันไปพอสมควรแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้ล่าสุดก็มีอัปเดตกันมาอีกรอบแล้วกันซึ่งในตัว Alpicool เนี่ยเราเคยบอกตอนท้ายคลิปแรกว่ามันเหมือนจะมีปัญหาแต่ว่ามันก็คืนชีพขึ้นมาสามารถทำความเย็นได้ตามปกติในตอนอัปเดตครั้งครั้งแรกไป อันนี้ล่าสุดครับผมก็เราใช้ใช้งานไปก็คือด้วยตัวมันเองเนี่ยมันสามารถที่จะทำความเย็นเนี่ยลงไปได้สูงสุดถึงลบยี่สิบองศาใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นความเย็นที่เทียบเท่ากับช่องแช่แข็งของตู้เย็นเลยอันนี้เราก็เลยทำการแบกเอาตัวของไอติมเนี่ยใส่เข้าไปในตัว Alpicool แล้วก็นำเอาไปเดินทางไกลด้วยเป็นระยะทางยาวๆนะครับผมปัญหาเนี่ยก็คือพอไปถึงเนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ยไอติมละลาย เห็นแล้วก็คิดว่าน่าจะได้มีอะไรมาเล่าเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งแต่พอดูแล้วเนี่ยมันเกิดจาก ผมไม่ได้เสียบที่จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ภายในรถนั่นเองมันก็เลยกลายเป็นว่าอันเนี้ยเอามาเล่าให้ฟังไม่ใช่การที่จะบอกว่ามีปัญหาแต่กลายเป็นเอามาประจานความติงต๊องของตัวเองที่ดันไม่ได้เสียบนะครับผมกับไอตัวของไอตู้แช่ Alpicool ตัวนี้นะครับก็หลังจากที่เสียบแล้วเอาจริงๆเนี่ยคือเจ้าตัว Alpicool ก็สามารถทำความเย็นที่ลบยี่สิบได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมเอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยอยากจะกลับมาบอกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าเจ้าตัว Alpicool เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เราประทับใจมากๆตัวหนึ่งแล้วก็เอาไปใช้ในการเดินทางแคมปิ้งอะไรมาเนี้ยมีแต่คนเห็นแล้วก็สนใจอยากที่จะเอาไปใช้บ้างนะครับใครสนใจอยากจะไปจัดการลุยตามเนี่ยผมว่าโอเคมากๆ ส่วนอันที่สองครับอันนี้ก็มีการอัปเดตเป็นตัวของ power station กันนิดนึงแล้วกันนะครับว่าคือเราใช้ไปเนี่ยจะมีเจอปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือเราได้ลองเอาตัว power station เนี่ยไปเสียบเข้ากับพวกอุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้าที่จะมีการใช้พลังงานค่อนข้างสูงประมาณ ปริมปริม limit ของมันอะที่สามร้อยวัตต์นะครับแล้วเราก็เจอว่าเฮ้ยมันเหมือนกับไม่สามารถที่จะใช้งานได้ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเอาไปเสียบกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีการใช้พลังงานสูงๆเนี่ยแล้วเจอว่ามันไม่สามารถใช้งานได้เนี่ยทั้งนั้นที่จริงแล้วมันอาจจะใช้งานไม่ถึง สองถึงสามร้อย วัตต์ด้วยซ้ำไปนะครับผมอันนี้แนะนำว่าให้ลองทำการเสียบแล้วก็ปิดเปิดเจ้าตัวของ power station อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะเป็นตัวระบบรักษาความปลอดภัยของไอ้เจ้าตัว power station น่ะที่มันจะตัดไฟทั้งหมดก่อนแล้วก็ต้องทำการดึงแล้วก็ reset ระบบทิ้งทิ้งใหม่ก่อนนะครับผมมันถึงจะยอมจ่ายไฟใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ยังยืนยันคำเดิมอีกเหมือนกันว่าเจ้าตัว Power Station ตัวนี้เนี่ยพอเอาไปใช้งานทั่วไปเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ค่อนข้างไว้ใจในเรื่องของเอ่อการใช้งานแบบยาวๆอยู่พอสมควรนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าจะมีข้อติอย่างหนึ่งที่จะบอกว่าเป็นข้อติก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าจริงๆสเปคเขาก็บอกอยู่แล้วเนี่ยก็คือว่าตัว power station ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาไปใช้กับพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการจะเอามาสำหรับเพื่อทำความร้อนอะไรมาเนี้ยอันนี้มันก็จะใช้ไม่ได้ใช่ไหมเลยกลายเป็นเรื่องที่แอบ น่าเสียดายละกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเอาไปใช้กับอุปกรณ์ทำความร้อนพวกนี้จริงๆเนี่ยก็น่าจะต้องไปเลือกเอาตัว power station power box นะครับผมที่รองรับกำลังไฟที่สูงถึงเป็นพันๆวัตต์ด้วยละกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยเท่าที่ลองสังเกตราคาดูเนี่ยก็พุ่งกระฉูดไปเหมือนกันนะครับผมเป็นหลายหมื่นขึ้นกว่าเดิมอีกอะแล้วก็อัปเดตที่น่าสนใจของเจ้าตัวเอ่อ บี โอ ซี Power Station ตัวนี้เนี่ยก็คือเราเห็นว่าราคาเนี่ยเหมือนจะมีการปรับลดลงมาจากราคาที่เราประกาศไปตอนนั้นเนี่ยบอกว่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้เนี่ยจะอยู่เพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทแล้วก็คือลดลงไปพอสมควรเหมือนกันนะ ผมว่าราคามันดูแล้วน่าใช้ขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเหมือนกันครับ ส่วนอันต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นตัวของ Multiport Charger นะครับผมก็อันนี้เรามีได้พูดถึงตัวใหญ่ๆเนี่ยที่น่าสนใจหลักๆเนาะก็คือของ ugreen ที่เป็นตัวของ ยู เอส บี Type C สาม แล้วก็ เอ หนึ่ง แล้วก็จ่ายไฟสูงสุดถึง หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีของ Baseus เนาะก็อันนี้เนี่ยจะมีจุดเด่นที่สามารถที่จะเสียบปลั๊กเข้าไปเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัว INVZI ที่ต้องบอกว่า มันเป็น charger และเป็น hub ต่อต่างๆเนี่ยได้อีกเพียบเลยนะครับ คือทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังใช้งานได้ดี แล้วก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ทุกๆตัวเลย ถ้าจะมีอัปเดตหน่อยเนี่ยคือจริงๆกลายเป็นว่าไอ้ตัว ugreen เนี่ยอาจจะ drop ๆไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวของ Baseus เนี่ยเห็นว่ามันจะมีเป็นตัวเวอร์ชันหนึ่งร้อย วัตต์เข้ามาแล้วด้วยเหมือนกันนะนะ แล้วก็เห็นมียี่ห้ออื่นนะครับผมที่หน้าตาเหมือนกับ Baseus เปียบเลย ฟังก์ชันเหมือนกับ Baseus ตัวนี้เปียบเลยนะครับ แล้วก็มีการลดราคาลงไปอีกนะครับ ก็ทำให้ตัวของฟังก์ชันแบบนี้ดูแล้วน่าสนใจขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก แต่ว่าที่เราเห็นดูว่าเป็นตัว hub แล้วก็เป็นตัว charger ด้วยเนี่ย ก็จะยังไม่ได้เห็นว่ามีตัวไหนเนี่ยที่เหมือนจะ ทำออกมาได้เรียกว่าสเปคแบบเต็มที่มาแบบจัดเต็มเหมือนกับเจ้าตัว INVZI อยู่ดีนะครับผม ก็ยังชี้เป้าเหมือนเดิมแล้วกันผมว่า สาม ตัวนี้ยังเป็นตัว charger ตัว Multiport Charger เนี่ยที่เจ๋งที่สุด ในช่วงนี้อยู่นะ ผมยังไม่เจอตัวไหนที่มันแบบมีอะไรใหม่ๆที่มันน่าสนใจกว่าสามตัวนี้เลย ก็ยังไงลองไปตามมันต่อได้ครับ แล้วตัวต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ Digital Door Lock นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเรามีเคยลองใช้ไปละ สาม ตัวนะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่มันปลดล็อกด้วย Apple Watch ได้ ปลดล็อกผ่านมือถือได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวธรรมดานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัว ที่ปลดล็อกด้วยมือถือเป็นสแกนลายนิ้วมืออะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอันนี้ที่เราได้ลองไปล่าสุดก็จะเป็นตัว Face Unlock นะครับโดยจนถึงทุกวันนี้เนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าตัว Face Unlock ก็ยังไม่เจอปัญหาแต่อย่างใดนะครับผมแล้วก็ไอตัวปลดล็อกแบบปกติธรรมดาราคาประหยัดประหยัดเนี่ยอันนี้ก็ไม่เจอเหมือนกันส่วนในตัวที่น่าจะมีปัญหาเยอะหน่อยเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มันสามารถปลดล็อกด้วยตัว Apple Watch ได้นะครับผมก็ไอตัวนี้อย่างที่เราเคยบอกไปว่ามันก็มีปัญหาตัวของ Fingerprint นะครับผมที่มันพังไปเลยก็ยังดีที่มันยังอยู่ในประกันนะครับเขาก็เลยมาเปลี่ยนแล้วก็ service ทุกอย่างซ่อมจนมันใช้ได้เนี่ย แบบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับซึ่งสาเหตุหนึ่งที่มันอาจจะดูเปราะบางนิดนึงเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราได้มีการใช้งานแบบอยู่แบบ outdoor แบบเต็มๆเลยนะครับผมก็ตากแดดตากลมก็ไม่ถึงกับตากแดดแต่ว่าก็อาจจะมีโดนความชื้นโดนอะไรพวกนี้บ้างนะครับก็สังเกตจากตัวขอบมันเห็นไหมก็จะเหมือนกับมีเป็นสนงสนิมอะไรพวกนี้ขึ้นอยู่พอสมควรนะครับผมก็เลยอาจจะทำให้ มีความเสี่ยงที่มันจะพังง่ายกว่าตัวอื่นๆที่เราเคยใช้งานมานะครับแต่ว่าจนถึงทุกวันนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่นะ ถ้าจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งแล้วกันก็คือการปลดล็อกด้วยตัว Apple Watch นะครับด้วยปัญหาที่พบเนี่ยก็คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไอ้ที่มันปลดล็อกด้วย Apple Watch เนี่ยมันมีการล็อกเอาไว้หรือเปล่าว่า มันจะสามารถปลดได้กี่เครื่องคือบรรดาน้องๆทุกคนที่อยู่ในทีมที่ใช้ Apple Watch เนี่ยไม่มีใครสามารถตั้งค่าให้มันสามารถปลดล็อกได้เลยนะครับจะมีแต่ผมคนเดียวอะที่สามารถใช้งานได้ คือตามสเปคเขาก็ไม่ได้บอกนะว่ามันจำกัดอะแต่มันก็เลยงงๆกันว่าทำไมมันถึงเซตแล้วก็ตั้งค่าไม่ได้สักทีนะครับผมอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของความไม่เสถียรอะไรพวกนี้ของทางแอปนั่นเองด้วยหรือเปล่านะครับอันยังไงตรงนี้เดี๋ยวจะจะพยายามลองแล้วก็เช็คแล้วก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งแล้วกัน ส่วนเรื่องต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเก้าอี้ ergonomic และอันนี้ต้องบอกว่าเป็น เรื่องที่เราเอามาลองให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยเยอะมากๆอยู่มีหลายตัวเลยใช่ไหมซึ่งหลายๆตัวเนี่ยจริงๆก็ยังใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแล้วก็แต่ว่าก็จะมีอีกบางตัวเหมือนกันซึ่งเราก็เจอปัญหาไปเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาทยอยอัปเดตแต่ละตัวให้ฟังละกัน โดยตัวแรกเนี่ยไอตัวเก้าอี้ออฟฟิศราคาห้าร้อยบาทที่เราบอกไปว่าโอ้โหมันดูกองกองแกงๆจริงๆมันก็เกือบเกือบขีดไปตั้งแต่ตอนที่เราทำงานทำถ่ายคลิปเสร็จอยู่แล้วนะมันก็นั่งไม่ได้สบายขนาดนั้นจนถึงตอนนี้มันก็จะแบบ สภาพไม่ค่อยโอเคก็โดนทิ้งร้างไปพอสมควรนะครับ เราก็จะมีตัวของ FULI นะครับไอตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นมีการโฆษณาตามโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมปัจจุบันนี้เจ้าตัว FULI เนี่ยมันก็ เหมือนกับโช้คมันพังไปแล้วนะครับคือเราไปดึงๆขึ้นตัวของเก้าอี้เนี่ยมันก็ไม่มีการขยับขึ้นขยับลงแล้วนะครับก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเอาไงกับมันต่อนะครับผมเดี๋ยวอาจจะลองหาทางเอ่อ service หาทางซ่อมมันอีกทีนึงแล้วกัน แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยคือก็อาจจะไม่ค่อยน่าซ่อมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเจ้าตัว FULI เนี่ยตอนที่เราซื้อมาราคามันก็ประมาณ สามพัน ได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าจะซ่อมต้องมีการซื้อเปลี่ยนโช้คเนี่ยอันนี้ผมว่าราคา ก็ไม่น่าจะเบา อาจจะมีแบบเป็นหลักพันได้อยู่เหมือนกันนะนะถ้าอย่างนั้นจริงๆเนี่ยก็ ซื้อใหม่เปลี่ยนหรือว่าแบบไม่เอาจะดีกว่า เพราะว่าปัจจุบันนี้จริงๆมันก็ดูไม่ได้มั่นคงแข็งแรง แล้วก็จริงๆก็ไม่ได้ค่อยมีคนที่อยากจะเอาเจ้าตัวของ Fuli เนี่ยไปใช้สักเท่าไหร่นะครับก็โดนทิ้งร้างเอาไว้ไม่มีใครนั่งอยู่พอสมควรเหมือนกัน ซึ่งไอ้เรื่องของเอ่อโช้คพังเนี่ยเอาจริงๆผมว่าอาจจะเป็นปัญหาคลาสสิกของเก้าอี้ ประเภทนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าไอ้ตัวที่เราซื้อมาเนี่ยจริงๆจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราจะซื้อของ ErgoTrend มาก็เยอะๆหน่อยใช่ไหมก็ก่อนหน้านี้ตอนช่วงปีใหม่เราก็มีบอกไปแล้วว่ามันก็มีเก้าอี้ตัวหนึ่งที่ มันหักไป ตัวนี้เนี่ยใช้มาประมาณ สาม ปีได้แล้วนะครับ ก็อาจจะถึงเวลาของมันหรือเปล่า ก็ต้องทำการซ่อมเปลี่ยนทั้งโช้คเปลี่ยนทั้งตัว แกนรับนี้นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งของทาง ErgoTrend เนี่ยก็เจอปัญหาว่า นั่งนั่งอยู่เนี่ยแล้วมันก็ค่อยๆไหลลงนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนโช้คเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยก็จะบอกว่ามันเป็น เรื่องดี ก็อาจจะพูดไม่เต็มปากนะ เพราะมันดูเหมือนจะแบบเฮ้ยสามปีแล้วมันก็ โช้คเริ่มพังเหรอ แต่มันก็โดนใช้อยู่ตลอดเวลานะ แต่ก็เอาเป็นว่าคือ มองโลกในแง่ดีแล้วกันว่า ถ้ามันพังขึ้นมาจริงๆ ตรงนี้เนี่ยคือทาง ErgoTrend เขาก็มีเป็น service มาทำการซ่อมบำรุงมาซ่อมแซมรักษาให้มันกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ โดยตอนนี้เนี่ยทั้งสองตัวนะครับของทาง ErgoTrend ตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้แล้ว ค่าซ่อมเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่อาการของแต่ละตัวไปนะครับผม โดยตัวที่มันหักเลยเนี่ยอันนี้ก็จะมีอะไหล่ที่มันเยอะหน่อยเนาะ อันนี้ก็จะโดนหลายพันนิดนึง นะครับ แล้วก็ตัวของเอ่อที่เปลี่ยนแต่โช้คเดียวเนี่ยอันนี้ก็จะถูกลงมากว่าเดิมหน่อย แต่นี้แอบคอมเมนต์นิดนึงแล้วกันว่าเอ่อ ช่างที่มาเปลี่ยนสองครั้งเนี่ยจะเป็นช่างคนละคนกันและช่างคนแรกเนี่ยดีๆนะครับ ส่วนช่างคนที่สองเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้อะคือที่เราโดนนี่คือจะมีทั้งเอาโช้คใหม่ทั้งชิ้นมาใช่ไหมแทนที่จะเปลี่ยนทั้งชิ้นเนี่ยให้เรา แต่ดันเอาบางส่วนที่มันเหมือนกับยังใช้ได้อยู่เนี่ยก็เอาใส่ตัวเก่าใส่เข้าไปนะครับผมระวังไว้นิดนึงแล้วกันว่าเถอะว่าใครเรียกใช้บริการของทาง ErgoTrend นะครับ ส่วนตัวของ Xiaomi Yuemi นะครับผมอันนี้เนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาอะไรเนาะแต่ก็ส่วนหนึ่งก็คือน่าจะเป็นที่มันมาหลังสุดด้วยนะครับผมก็ยังใช้งานได้ดีมากๆอยู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือจะมี เก้าอี้ออฟฟิศเก้าอี้ ergonomic เนี่ยอยู่อีกหลายตัวเลยที่เราซื้อเอามาลองกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครกำลังหาเก้าอี้ราคาต่ำหมื่นอยู่เนี่ยอันนี้ก็รอกด subscribe หรือว่ากดรอพวกเราได้เลยนะครับผมเดี๋ยวน่าจะมีการสรุปเอามาให้เพื่อนๆได้ฟังกันเร็วๆนี้นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยที่เราใช้งานมาเป็นยังไงบ้างใช้แล้วโอเคไม่โอเคอย่างไรนะ ไปที่ตัวต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของหม้ออเนกประสงค์แล้วนะครับ ก็คือเท่าที่ลองใช้งานมาดูเนี่ย คือต้องบอกว่าจริงๆ หลังจากที่เราทดสอบเสร็จเนี่ย ไอตัวหม้อราคาที่ถูกที่สุดเนี่ย จริงๆก็ถูกใช้งาน น้อยหน่อยนะครับ ก็เลยจะมีปัญหาเรื่องอาการลอกร่อนเนี่ย ไม่เจอ ใช้คำว่าไม่เจอละกัน เพราะมันแทบไม่ได้ใช้ ก็เลยไม่ไม่ยังไม่ไม่เจอว่ามันมันเป็นยังไงเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกไปในคลิปนั้นว่าจริงๆเนี่ยคือมีทีมงานของเราที่เขาก็ใช้งานไอตัวหม้อแบบนี้อยู่มีอยู่ที่บ้านอยู่หนึ่งใบใช้งานเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีอาการลอกร่อนจริงๆนะครับผมยังไงก็อย่าลืมแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าเจออาการลอกร่อนแล้วเลี่ยงได้เลิกใช้ได้ก็ก็เลิกน่าจะดีกว่านะครับ ส่วนอีกสองตัวนะครับผมเจ้าตัวของว่านหมี่นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นของ Simplus เนี่ยอันนี้ก็ใช้งานมาจริงๆยังไม่เจอปัญหาอะไรนะแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อการดีไซน์เนี่ยที่พอใช้งานไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย ก็จะมีคอมเมนต์นิดนึงของตัว Simplus ละกันว่าด้วยความที่มันก็เป็นหม้อใบเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีแค่ด้ามจับอยู่ คือตอนล้างเนี่ยมันก็ต้องแอบระวังพอสมควรเพราะว่า มันมีปัญหาที่จะต้องกลัวน้ำเข้ามากๆอ่ะนะครับส่วนตัวหวานมี่เนี่ยก็จริงๆถามว่ามันโอเคไหมก็ก็โอเคแต่ว่าส่วนตัวถ้าเป็นผมเนี่ยคือผมจะรู้สึกว่ามันแอบเกะกะที่มันจะมีด้ามออกมาค่อนข้างยาวมากๆซึ่ง บางคนก็บอกว่ามันก็ดีไม่ใช่เหรอที่มันก็จะได้ไม่ต้องโดนน้ำแต่ว่า มันก็ ก็ยังอึดอัดอยู่นะครับผม ก็คงแล้วแต่แหละเพราะว่าเอาจริงในทางกลับกันผมก็ยังเห็นคนที่แบบก็ก็ก็ทนใช้ไปก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะแล้วก็อาจจะล้างแบบเอาแค่พอสะอาดไม่ได้ถึงกับต้องใหม่เอี่ยมอ่องอะไรขนาดนั้นก็เลยจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเอ้ยมันจะต้องเปียกน้ำอะไรพวกนี้หรือเปล่านั่นเองนะ แล้วก็ไปต่อกันที่รองเท้านะครับที่เราจะมีทั้งตัวของ Oofos แล้วก็ Weeing นะครับซึ่ง Oofos เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนเดิมแหละนะครับผมผมว่าใช้งานได้ค่อนข้าง happy ถ้าไม่ติดเรื่องราคาเนี่ยผมว่ามันเป็นรองเท้าคู่ที่ตอนนี้กลายเป็นผมเนี่ยชอบใส่ที่สุดไปแล้ว เอ่อแล้วก็ Weeing ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะครับผมคือ สองตัวนี้คือถ้าเกิดว่าไม่มี Oofos ให้ใส่ Weeing ผมก็โอเคนะเพราะอย่างที่บอกคือใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้ผมว่ามันมีข้อดีหลายอย่างมากๆคือบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครใช้คู่หนึ่งรองเท้าแตะแบบถูกอยู่มาเจอไอ้สองคู่นี้นะผมว่า happy กันหมดนะครับตัวที่ผมว่าเป็นไฮไลท์ผลงานของพวกมันเลยเนี่ยก็คือ เอ่อมีปัญหา เรื่องของตาปลาอะไรประมาณนี้เนี่ย มันเอ่อหรือว่ารองช้ำเนี่ยไอ้สองคู่นี้มันช่วยได้แบบเยอะมากๆนะครับ ถ้าจะมี ติดนิดหน่อยเนี่ยอาจจะอยู่ที่ทั้งสองคู่เลย ขึ้นราคากันไปเรียบร้อยราคาตลาดของไอ้เจ้าตัว Oofos เนี่ยอันนี้ก็ขยับขึ้นไปเกิน สองพัน แล้วนะครับส่วนเจ้าตัว Weeing เนี่ยก็มีการปรับขยับตัวเองเนี่ยให้แพงขึ้นไปอีกอยู่ที่มันพันกว่าบาทตอนแรกมันเจ็ดร้อยนี่ก็ว่าโหดแล้วนะเจอนี่เข้าไป เฮ้อ เอาเป็นว่า ลองดูตอนช่วงโปรอะไรมานี้แล้วกันก็เท่าที่เห็นเนี่ยคือสอง สองแบรนด์นี้เขาจะมีจัดโปรอยู่พอสมควรนะครับผมยังไงก็ลองเล็งๆดูถ้าเกิดว่าไหว ก็ อยากให้ลองแต่ว่ายังไงก่อนซื้อก็ไปดูรีวิวเก่าที่เราเคยทำเอาไว้นิดนึงแล้วกันเพราะว่ามันก็จะมีข้อจำกัดบางอย่างที่ ต้องดูนิดนึงว่ามันเหมาะกับคุณหรือเปล่านะ แล้วก็อันต่อไปนะครับผมอันนี้ก็ผ่านมาเป็นปีแล้วก็อยากจะมาอัปเดตเพิ่มเติมของไอ้เจ้าตัวกางเกงในระหว่าง AIRism ของ Uniqlo กับกางเกงในไข่เย็นของ GQ นะครับ โดยหลังจากที่ผ่านใช้งานมาแบบยาวๆจนถึงตอนปัจจุบันนี้เนี่ย ถ้าจะต้องเลือกจริงๆวันนี้ผมตอบเป็นคำตอบเดียวว่าผมคงจะไปกับ Uniqlo AIRism นะครับเพราะว่า ไอ้ความไข่เย็นนี่จนถึงปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เจอว่ามันจะ มีผลอะไรนักแต่ตัวที่บอกว่าทำไมผมถึงเลือกเป็นตัว AIRism เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นที่เนื้อผ้าของ AIRism มากกว่าที่ มันมันมีความ แตกต่างใส่สบายกว่าตัวของเอ่อ GQ นะครับที่ปัจจุบันนี้คือ GQ จะเริ่มเห็นว่าเนื้อผ้ามันจะเริ่มมีความขุยๆขึ้นมาพอสมควรนะครับแล้วมันแอบดู เก่าอะนะครับแต่ AIRism มันไม่เป็นไงผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าจะเอาความทนใส่ยาวแล้วก็ ดูแล้วใส่สบายอะไรมันเนี้ยผมว่าจริงๆตัว AIRism น่าจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากว่านะครับ คือตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเออมันว่าว่ามันแพงอะไรยังไงขนาดไหนแต่ว่าเคยไปคุยกับบางคนมาบอกว่าเฮ้ยเออกางเกงในบางหลายๆคนที่ใส่ตัวนึงไม่ถึงร้อยห้าหกสิบบาทประมาณนี้เองพอเจอตัวสามร้อยกว่าบาทนี่ร้องจากไปเหมือนกัน แต่มันก็ดีจริงๆนะเรื่องกลิ่นเรื่องอะไร พวกนี้ ไม่ย้วยอ่ะนะครับแต่นี้ก็คงไม่ได้มีภาพอะไรให้ดูเป็นพิเศษนะครับคือก็แอบอุจจาตา นิดนึงแล้วกันเอาเป็นว่านั่นแหละคือ ฟันธงนะครับผมว่าวันนี้เถอะว่าให้ผมเลือกผมเลือกนะก็คงไปกับ AIRism ไปที่ตัวต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของไฟฉาย NexTool มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับจริงๆจะใช้จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับฟังก์ชันทุกอย่างของมันมากๆแต่ว่าจะไปเจอว่าการใช้งานแบบที่รวมแสงของมันเนี่ยมีประโยชน์กว่าที่คิดนะครับก็คือ เอ่อตอนแรกเนี่ยคือผมจะรู้สึกว่ามันมันใช้งานค่อนข้างยากอะเนาะกับการรวมแสงแต่พอไปเจอที่มืดๆมากๆเดินในที่เปลี่ยวๆแบบต้องระวังจะมี สัตว์อะไรมาโจมตีเราวิ่งมาจากไกลประมาณนี้หรือเปล่าเนี่ยได้ไฟฉายตัวนี้เนี่ยส่องมันแบบรวมแสงไปเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ทำให้พื้นที่ทั้งพื้นที่เนี่ยสว่างไปทั่วเลยนะครับดีกว่าแบบการแค่กระจายแสงอย่างเดียวเนาะแล้วพอหัวมันจะค่อนข้าง ลื่นๆแบบนี้เนี่ยจริงๆมันก็จะมีข้อดีอยู่ที่แบบเออมันสามารถที่จะสลับไปสลับมาระหว่างรวมแสงกับแบบกระจายฟุ้งๆอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็มีข้อดีของมันละกันเอาว่ายิ่งใช้จริงๆตอนนี้ก็ถือว่าจะยิ่งค่อนข้างแฮปปี้กับมันมากๆเนาะโดยเฉพาะไอ้ตัวของแม่เหล็กที่มันสามารถติดตามพื้นผิวต่างๆใช้ติดซ่อมเอ่อกระโปรงหน้ารถอะไรมานี้เนี่ยก็ผมว่ามันดี โคตรๆเลยนะครับผมว่าจริงน่าจะมีติดเอาไว้สักอันหนึ่งนะครับผมสำหรับแต่ละบ้านเลยด้วยซ้ำไปเนาะ โดยรวมๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ happy มากๆกับไอ้เจ้าตัวของไฟฉาย NexTool นะครับผมเพราะว่าคือมันอรรถประโยชน์จริงโดยเฉพาะไอ้ตัวที่มันมีแม่เหล็กที่มันสามารถติดเข้าไปได้ด้วยนะครับผมเห็นว่าตอนนี้มันก็จะมีเป็นเวอร์ชันอัปเดตแล้วด้วยนะก็สามารถทำฟังก์ชันอะไรพวกนี้ได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกตรงนี้เนี่ยผมว่ายังไงใครอยู่ในพื้นที่ที่แบบมีปัญหาเรื่องแสงเสริงอะไรพวกนี้อยู่เนี่ยผมว่ามีไฟฉาย NexTool นะครับผมติดตัวไว้บ้างผมว่าก็ น่าสนใจดีเหมือนกันครับก็รู้สึกปลอดภัยดีนะครับแล้วก็จริงๆก็เห็นมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์อยู่เหมือนกันนะเนาะว่าเฮ้ยอยากที่จะให้ทดสอบเจ้าตัวของไฟฉายยี่ห้ออื่นๆที่มีความแรงสูงๆบ้าง คือคือถ้าแข่งที่ความแรงเนี่ยอันนี้ผมว่า ไอ้เจ้าตัว NexTool นี่มันก็เกินพอไปเยอะมากแล้วนะ <laughs> จริงๆอาจจะเอาเป็นเรื่องของความ อรรถประโยชน์อย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่ามีอันไหนที่มันแบบน่าจะทำอะไรได้มากกว่าเนี่ยผมว่าเอ้ยเออมีอะไร เอ่อน่าสนใจฝากมาคอมเมนต์บอกนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวจะได้ไปหามาทดลองแล้วก็ทดสอบกับเจ้าตัวไฟฉาย NexTool ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนอันต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวของยาง Hankook นะครับอันนี้ก็ตัวยางมันไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดครับอันนี้แค่อยากจะมาแชร์ ให้เพื่อนๆทราบนิดนึงแล้วกันว่าเอ่อตอนที่เราเลือกเปลี่ยนยางตัวนี้เนี่ยเราอาจจะเลือกเปลี่ยนยางที่แบบ ผิดสเปคผิดจากความต้องการที่เราจะใช้ในการขับขี่ไปนิดนึงนะครับก็คือตอนที่เราเลือกเนี่ยเราดันเลือกเป็นตัวยางเนี่ยที่มีซีรีส์ที่ค่อนข้างจะบางนะครับมันบางลงกว่าเดิมที่ค่อนข้างจะเยอะอ่ะคือดันไปเน้นที่เรื่องของการ ยึดเกาะถนนเป็นหลักอะไรประมาณนี้ไง พอมาขับจริงเนี่ยคือกลายเป็นว่าจะเจอปัญหาว่ามันมีความกระด้างแล้วก็เอ่อ ไม่นุ่มนวลเหมือนเดิมอ่ะอันนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความผิดพลาดของการเลือกยางรถยนต์พอสมควรนะครับ เอ่อถ้าเกิดว่าใครที่อยากที่จะ เปลี่ยนยางเนี่ยยังไงคือถ้าเกิดว่าคุณพอใจกับความนิ่มนวลอะไรมานี้อยู่แล้วเนี่ยจริงๆผมว่าเลือกใช้เป็นตัวของซีรีส์ยางนะครับผมแล้วก็ตัวขนาดหน้ายางเนี่ยที่ใกล้ๆเดิมได้เนี่ยก็น่าจะโอเคกว่าแต่ถ้าเกิดว่าพิจารณาว่าจะเปลี่ยนให้มันมีความบางลงกว่าเดิมอะไรมานี้เพื่อความยึดเกาะเนี่ยอันนี้ก็เตรียมตัวทำใจเรื่องของความ นุ่มอะไรพวกนี้ไว้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของรถเนี่ยก็จะมีอย่างนึงที่เราพูดถึงไปเนี่ยก็คือจะเป็นตัวแท่นวางโทรศัพท์ CAPDASE นะครับตัวนี้เนี่ยคือเห็นเพื่อนๆซื้อไปใช้กันเยอะเหมือนกันแต่ว่าอย่างหนึ่งที่หลังจากที่เราใช้งานไปเนี่ยก็จะมีเรื่องที่ก็แอบเป็นห่วงในระยะยาวอยู่นะครับผมก็คืออันที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คงจะเป็นอพอมันแปะไปเนี่ยด้วยความที่มันจะมี พื้นที่ที่มันโดนแดดเนี่ยไม่สม่ำเสมอก็คือไอ้ตรงที่มันอยู่ใต้ CAPDASE เนี่ยมันก็มีโอกาสที่ สีมันจะ คนละแบบกับส่วนอื่นๆของตัวคอนโซลหน้ารถนะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยจริงๆจะเจอปัญหาของตัว CAPDASE เนี่ยกับ ตัวของเอ่อ Tesla นะครับพอดีว่าไอ้ตัววัสดุของคอนโซลหน้าตรงนี้ของ Tesla เนี่ยมันจะนิ่มๆหน่อย แล้วพอเอาไปวางเนี่ยคือกลายเป็นว่า ดึงออกมามันดันเห็นเป็น ร่องแบบนี้เลย นะครับ เห็นวงชัดมากๆ คือก็ก็เลยแบบว่ากลายเป็นถ้าเกิดจะใช้ไอ้เจ้าตัว CAPDASE ตัวนี้เนี่ยยังไงก็ระวังกันนิดนึงแล้วกันว่าตัวคอนโซลหน้าคุณจะมีปัญหาไหมแล้วก็ ถ้าเกิดใช้ใช้อยู่จริงๆควรจะต้องมีการถอดเก็บในตอนที่ไม่ได้ใช้งานนานๆหรือว่าตอดตากแดดเยอะๆหรือเปล่าด้วยแล้วกันนะครับเกือบตัวสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้จะเป็นตัวของเครื่องทำน้ำแข็งที่ เราเคยเอามาบอกไปเป็นตัวอัปเดตก็คือเป็นตัวของ SmartTek นะครับจริงๆทุกวันนี้เนี่ยก็ยังสามารถทำน้ำแข็งออกมาได้ตามปกติแหละยังไม่ได้เจอปัญหาแต่อย่างใดนะครับคืออาจจะเจอว่าตัวน้ำแข็งเนี่ยอาจจะละลายเร็วกว่าปกตินิดนึงนะครับผมตอนตอนที่อากาศมันพุ่งสูงๆแล้วคือตัวเครื่องเนี่ยเราก็ไม่ได้วางไว้อยู่ในห้องแอร์ไง น้องบางคนก็เลยอาจจะแอบบ่นๆนิดนึงนะครับผมว่าเอ้ยน้ำแข็งมันหายไปไหนทำไมน้ำแข็งมันบางๆอะไรประมาณนี้แล้วด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยน้องในทีมก็มีจำนวนที่เยอะขึ้นกว่าเดิมพอสมควรนะครับผมก็เลยทำให้น้ำแข็งยังไงมันก็เท่าไหร่ก็ไม่พอดื่มในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยจริงๆก็กำลังเล็งเป็นเครื่องทำน้ำแข็งตัวที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งก็จะเป็นแบบที่ ทำทีนึงหลายสิบก้อนไปเลยนะครับผมตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจเหมือนกันก็ฝากมาคอมเมนต์บอกนิดนึงแล้วกันว่าอยากดูอยากดูนะครับผมจะได้ รีบไปหามาติดตั้งแล้วก็มาลองให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ ส่วนตัวสกูตเตอร์เนี่ยแม้ว่าเราจะเคยบอกว่าเราใช้ไปแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนี่ยแต่ตรงนี้เท่าที่ดูแล้วนะครับผมมีการโยนไปให้น้องคนนึงใช้นะครับซึ่งเขาก็ใช้เดินทางระหว่างที่ออฟฟิศกับที่บ้านซึ่งมีระยะทางอยู่ที่ประมาณ สองสาม โลอะไรประมาณนี้เนี่ย ก็ใช้งานได้อย่าง happy นะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องของเอ่อถนนอะไรขนาดนั้นนะครับก็ปัจจุบันนี้เขาใช้ไปเป็นห้าร้อยโลได้แล้วเนาะอันนี้จริงๆก็น่าจะพอเป็นการบอกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครจะเอาตัวสกูตเตอร์ตัวนี้เนี่ยไปใช้ในบริเวณที่ถนนอำนวยนะครับผมหรือว่าในบริเวณที่อาจจะแบบต้องการความคล่องตัวเยอะๆหน่อยเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ดีได้เช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายอันนี้เป็นตัวของจอมอนิเตอร์อาจจะไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากมายแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือมีจออยู่แบบ หลากหลายมากคือด้วยความที่เรามีการเปลี่ยนตัวของจอรุ่นเดิมนะครับผมที่มันเป็น Full เอช ดี เนี่ยอันนี้จะเปลี่ยนมาให้มันเป็น โฟร์ เค เกือบทั้งหมดแล้วเพราะว่าตอนใช้ทำงานเนี่ยมันก็จะต้องการความละเอียดที่มันสูงต้องการสีที่มันคมชัดอะไรมาเนี้ยก็เลยมีการซื้อจากหลากหลายยี่ห้อเนี่ยเอามาลองอยู่พอสมควรนะครับผมก็ อยากดูตัวไหนเป็นพิเศษยังไงก็มาคอมเมนต์บอกแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะได้จัดมาทดสอบเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ อ่ะทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีตัวไหนที่เรายังไม่ได้พูดถึงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปไล่ตอบตามคอมเมนต์ให้อีกทีนึงนะครับผมแล้วก็มีตัวไหนที่อยากให้เราลองเพิ่มเติมหรือว่ามีตัวไหนที่แบบว่าเฮ้ยน่าสนใจตัวนี้อยากให้เราเอามาใช้งานเป็นพิเศษเนี่ยก็ฝากมาคอมเมนต์บอกได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปหามาลองให้เพื่อนๆได้ดูกันแน่นอนนะครับผมก็ทั้งหมดนี้ น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ กด subscribe ถ้าเกิดว่าถูกใจด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็คลิปต่างๆที่เราเคยทำเอาไว้ก็ไปกดย้อนดูกันได้นะครับผม คราวนี้ไปละ สวัสดีครับ